สิบสามเหรอ ยี่สิบสี่ สิบสามตุลา ตัดต่อจากนาทีนี่พี่
อ่า
บับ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 นาทีหนึ่งหอบ่ อืมสวย ขนขี้
อืม
ว่ามันพอกับแม่ก็ เหนือก็พอกับแม่เฮาเนาะ ถ้าบ่เบิ่งก็อยู่ได้ถ้าเบิ่ง อืม อืม นี่ถ้าเบิ่งแล้วน้ำตาจะไหล
ามดังฝันคู่ควรเทพธิดา เสียงวิมานที่ปลายขอบฟ้า
อ่าเริ่มแล้วค่ะ ลูกค้าเพิ่น เริ่มหัวเพิ่นก็เริ่มสั่งแล้วค่ะพี่จ๋า
อ๋ออ่า ร้านเรามีอ่าชุดชุดดำยังไงบ้างครับ
อยู่ร้านเฮามีจิรดาแล้วก็มีพวกสไตล์ลูกไม้ค่ะแล้วก็ผ้าฝ้ายค่ะพี่จ๋ามีหลายแบบค่ะลูกค้าเพิ่นก็สั่งแทบทุกแบบอยู่
อืมส่วนอ่าส่วนใหญ่จะเป็นชุดของผู้หญิงใช่ไหมครับ
แม่นค่ะอยู่ทางร้านเฮาขายแต่ผู้หญิงค่ะพี่จ๋า
เข้ามาทราบข่าวอ่าสวรรคตเขารู้สึกยังไงครับ
อืม เสียใจเนาะค่ะพี่เพราะว่าเฮาก็เสียพ่อไปแล้วเฮาก็มาเสียแม่อีกเนาะค่ะความรู้สึกมันก็เสียใจเนาะค่ะพี่จ๋ามันบอกบ่ถูกไหมคะพี่รู้แต่ว่าเสียใจนะคะ
เออ เห็นว่าพากันนั่งร้องไห้
<laughs> แม่นค่ะพี่จ๋า ก็ก็เสียใจเนาะค่ะที่แม่เฮาเพิ่นจากเฮาไปเนาะค่ะเนาะ
อืม เขาเคยไปรับเสด็จเพิ่นบ่ครับ
รับเสด็จนี่บ่ค่อยบ่เคยไปไหมคะพี่แต่เราจะไปแบบงานพ่อหลวงไหมคะที่ไปกรุงเทพไหมคะเราไปอยู่เพราะเราก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะพี่
อืม
แต่ก็เบิ่งในโทรทัศน์ตลอดค่ะก็ก็เบิ่งข่าวอยู่พี่
อืม
ช่วงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเพิ่นจะมีข่าวเนาะค่ะเราก็เบิ่งก็บางมื้อว่างเราก็เบิ่งจั่งซี้แหมค่ะพี่ก็เบิ่งเรื่อยๆอยู่ค่ะ
เบิ่งข่าวพระราชสำนักนะครับ
แม่นค่ะพี่จ๋า
จ้าลองใส่ได้ ถ้าไม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรให้ชมได้
ซื้อมาหมด
โอ้หลายหมองอยู่เพิ่นโทรมาเช้าอยู่
เอออันนี้มาจากกุมภาวา
เพราะว่าร้านบูติกหลายหมอง
โรงเรียนเขาให้ใช้
จ้าขออนุญาตนะคะลองดูก่อนใส่ได้ก็เอาลองติดกระดุมถ้าใส่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่ว่า จากคนแล้วซอยเบอร์ เปลี่ยนเป็น
โอเค
เปลี่ยนมา
ได้อยู่
แต่ถ้ามีผ้าถุงแล้วเราก็เอาไปเสื้อก็ได้ค่ะจ้า
มื้อนี้มาซื้อเสื้อนะคะ เพื่อร่วมไว้อาลัยนะคะ สมเด็จพระพันปีหลวงของเรานะคะ ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ก็รู้สึก อ่า เสียใจนะคะ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาหาซื้อเสื้อนะคะ ค่ะ เพื่อแสดงความอาลัยให้เพิ่นนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็สร้างคุณงามความดีให้กับคนไทยของเราในหลายหลายด้านเนาะค่ะ ก็ใจหายเนาะค่ะ เมื่อคืนก็นอนหลับตื่นขึ้นมาก็เห็นข่าวเต็มฟีดเลยนะคะ
นั่งร้องไห้เลยบ่
ค่ะ ก็เสียใจค่ะ
เคยอ่าเคยไปรับเสด็จเพิ่นบ่ครับ
อ่า ยังบ่เคยไปรับเสด็จนะคะ
อืม
แต่ว่าช่วงที่ เอ่อ สมัยของสมเด็จย่าเคยไปค่ะ
อืมที่ไหนครับ
ที่กรุงเทพค่ะ
อืมอ๋อ
พี่แบงค์อะไรคะลูกอ๋อ ไม่รู้พี่พี่พี่จะดูหมดนี่ค่ะ
เอ่อตอนนี้ทางร้านนะคะ ก็กำลังจะมีรูปของท่านนะคะ มีทั้งหมดสามแบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเริ่มต้นที่ เอ สี่ นะคะ ขยายรูปพร้อมกรอบลูกค้าท่านใดที่อยากจะสั่งกับเรานะคะ ตั้งแต่ไซส์เล็กเริ่มต้นขึ้นไปจนถึงไซส์ใหญ่นะคะ เรามีบริการให้ลูกค้าทุกท่านเพื่อได้รำลึกถึงท่านนะคะ ได้ทุกขนาดเลยค่ะ
ร้านเราไซส์เล็กมีขนาดเท่าไหร่บ้าง
ไซส์เล็กเรามีเริ่มต้นที่ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ส่วนไซส์ใหญ่เราก็จะไปอยู่ทางนู้นนะคะ
อืมขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาดไซส์ใหญ่จะมี สิบห้าคูณยี่สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็รับทำเป็นปริ้นป้ายด้วยนะคะ เป็นป้ายก็จะเริ่มต้นที่ แปดสิบคูณเมตรยี่ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากมีข้อความหรือหน่วยงานไหนทางข้าราชการสามารถสั่งทางร้านเราได้ ทางร้านเราออกแบบให้ค่ะ ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เศร้าใจค่ะ เพราะเราได้เสียพ่อของในหลวงแล้ว แล้วเราก็ต้องเสียแม่ในหลวงด้วยค่ะ
อืมเรามาทราบข่าวตอนไหนครับ
หนูมาทราบข่าวตอนที่เขาแถลงการเมื่อคืนนี้ค่ะ ตอนที่ท่านเสียเลย
รู้สึกยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก ใจได้ยินแล้วก็นึกนึกถึงรัชกาลที่เก้าทันที เพราะว่าท่านได้ ตามกันไปแล้ว ได้อยู่ด้วยกันแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น